ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงปี 2567 ของชาวราศีมีน โดยหมอช้าง มาดูกันค่ะว่า หมอช้างจะทำนายดวงของชาวราศีมีนไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีมีน ปีใหม่นี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน หลังจากที่ราหูเข้ามาในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ไปแล้ว และจะอยู่ประมาณปีครึ่ง ในปี 2567 จะมีดาวที่ส่งผลดีต่อการทำงานของคุณ โดยเฉพาะหลังเดือนเมษายน งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา ตัวแทนการขาย เซลล์ หรือคนที่ต้องติดต่อประสานงาน และการติดต่อนั้นจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะงานออนไลน์ การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภ ไม่จำกัดเฉพาะลอตเตอรี่ การเสี่ยงโชค เรื่องความรักอาจมีปัญหาเล็กน้อย แต่ถ้าคู่มีความแตกต่างกัน เช่น อายุหรือเชื้อชาติ จะเหมาะสมกันในปีนี้ สุขภาพต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ ราหูอาจทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่คาดคิดก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ดี หมอช้างกล่าวปิดท้ายไว้ว่า การทำบุญสะสมไว้ ไม่ว่าจะในรูปแบบของการบริจาคทาน การใส่บาตร ถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลาทำทาน ตามที่ศรัทธาและสะดวก หรือแม้แต่การนั่งสมาธิสวดมนต์ การแผ่เมตตา ก็ย่อมส่งผลดีต่อตัวท่านเองเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ